เรามีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถือเป็นความภาคภูมิใจของบ้านเดอะสตาร์เลยก็ว่าได้สำหรับว่าที่คุณหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ ตอนนี้เนี่ย
ปี5แล้วนะเรียนมา
นอกจากจะรับงานในวงการด้วย ก็เรียนหนักมากแหมไม่หนักได้ยังไงนี่คุณผู้ชม ปี 5 แล้วเห็นบ่นๆว่าช่วงนี้ก็เลยรับงานในวงการน้อยลง อย่างก่อนหน้านี้ก็ออกมาพูดว่าตั้งใจจะจบให้ได้ตามเกณฑ์นะคะ ซึ่งเกรดของเขาก็ไม่ธรรมดานะยู3กว่าๆนะจ๊ะเป็นหมอแล้ว3 กว่าๆ
ถือว่าดีมาก
นอกจากเรื่องเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องไปถามเรื่องของสัญญาที่มีอยู่กับทางค่ายหน่อยว่าตอนนี้ใกล้หมดหรือยังเราได้วางแผนการใช้ชีวิตในวงการยังไง เพราะปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องเรียนหนักขึ้นไหนจะงานในวงการอีก เรื่องสุดท้ายค่ะ ในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในแก๊งอสรพิษที่สนิทกับพี่โตโน่มากๆ เรารู้เรื่องพี่โตโน่เปล่าถามหน่อย
เออไม่เจอพี่โตโน่เลยนะตั้งแต่เป็นข่าวมาก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เลย
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ยินกันมาว่ากำลังมีปัญหากับทางพี่แตงโมภัทรธิดาถึงขั้นแยกกันอยู่เลย เราได้คุยพี่โน่ไหมได้กำลังใจอะไรยังไงกันเปล่า โอ้หนุ่มฤทธิ์ทำงานเรียนหนักขนาดนี้ก็ทำงานน้อยลงเนาะ
อ๋อพี่โน่ใช่ไหมฮะก็ได้คุยกันอยู่ฮะได้คุยกันอยู่เขาอาจจะ เครียดแหละมั้งอาจจะไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะ ระบายกับใครเพราะว่า คือเหมือนกับว่าเขาอยู่ในจุดที่พูดอะไรไม่ได้ตอนนั้นใช่ไหมฮะก็เลยแบบเหมือนได้คุยกันพอดีก็เลยเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาเขาก็เล่าให้เราฟังทุกอย่างว่า เนี่ยเรื่องจริงมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราก็อ๋อรับรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจเขาอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเขาก็เครียด
เขาเครียดไหมล่ะฮะ ก็เขาไม่สบายใจแหละเขาต้องไม่สบายใจเขาไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ลิก็ไม่อยากจะถาม เขาต่อเยอะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกเขาบางทีเรา จะไปถามว่าเอ้ยพี่ตอนนี้ยังไง คบกันอยู่ไหมหรือว่าไปถึงไหนแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปถามแล้วถึงเวลาเราเจอกันเราค่อยถามกันว่าสบายดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ตอนนี้เรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ปี 5ครับเพิ่งขึ้นปี 5ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็หนักขึ้นนะฮะการเรียนก็หนักขึ้นความรับผิดชอบเยอะขึ้น
มาทำงานด้านนี้ก็น้อยลงไป
น้อยลงครับน้อยลงก็แต่ก็ชินแล้วเพราะว่าตารางเรียนมันก็น่าจะพอกันกับตอนอยู่ปี 4ไงฮะก็เริ่มรู้แล้วว่าเราจะทำยังไงถึงจะทำงานได้เลยครับ ถ้าเกิดช่วงปี 6น่าจะน้อยลงนะครับเพราะว่าความรับผิดชอบเยอะมากเปรียบเหมือนหมอคนนึงเลยทำงานจริงแล้วอะครับก็ต้องดูแลเคสคนไข้ได้ทุกเคสในวอร์ดอะไรเงี้ยครับปี 5อาจจะยังความรับผิดชอบไม่ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะก็เลยว่าพอเป็นปี 6อาจจะน้อยลงแต่ว่ามันก็ใกล้จบแล้วอาจจะเป็นช่วงที่หายหน้าหายตาแป๊บหนึ่ง
มีแบบ
สัญญาตอนนี้ฮะสัญญาตอนนี้เหลืออีก1 ปีฮะ1 ปีก็คือประมาณสิ้นปี 5นี่แหละก็คือลิศก็กล่าวว่าเดี๋ยวจบปี 5ปุ๊บลิศก็จะไปคุยว่าจะเอายังไงต่อก็ถ้าเกิดคุยกันลงตัวก็คือจะคุยกันไปถึงอนาคตหลังจากเรียนจบเลยก็ถ้าคุยกันลงตัวก็คงจะ คงจะได้เห็นหน้ากันอีกเงี้ยครับ
โอ้เก่งมากเลยน้องฤทธิ์ตบมือให้เลยนะฮะ3 กว่าๆแล้วเป็นหมอด้วยขอให้จบในเกณฑ์นะจริงๆคุณหมอก็6 ปี
ใช
ใช่ไหมฮะก็จบเลยเล็กปีกว่าๆเองน้องฤทธิ์สู้ๆไป
่ เรื่องของโตโน่เองก็ต้องไปถามโตโน่เนอะไม่ใช่มาถามลิศลิศก็คงตอบอะไรไม่ได้นะ
บอกว่าเรื่อง สมมติเรื่องน้องฤทธิ์นิดนึงนะพูดถึงคนในวงการบันเทิงนะเรียนไปทำงานไปเนี่ยค่อนข้างหนักกว่าชาวบ้านเขานะ
อ่า
นะฮะความรับผิดชอบนี่สูงมากเลยเก่งมากครับตบมือให้
เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวรอดูว่าน้องฤทธิ์จะต่อเฉพาะทางหรือไม่อย่างไร
ฮะอ่ะ
ถ้าเฉพาะทางแล้วเป็นคุณหมอผ่าตัดแบบศัลยกรรมตกแต่งเนี้ยพี่จองตัวก่อนเลย
ทำอะไรก่อนเลยหน้าอก
คิดก่อนพี่เปลี่ยนได้ทุกปีอยู่แล้วพี่มีพื้นที่ให้ทำเยอะ
เราไปผ่าขาเราผ่าขาออกครึ่งหนึ่ง
มีที่ไหนแนะนำไหม
มี
ไม่อายที่จะยอมรับด้วยอยากทำมากเลย
อ้าวมา